โอเคนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaPhak เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องใหม่ให้ดูกันเล่นๆเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็น่าจะพิสูจน์ได้ว่ากล่องนี้มันดีแค่ไหนเพราะมันเป็นกล่องใหม่ที่เพิ่งมาเนาะใน ไอ ดี ของผมเองเนี่ยแหละแต่ถ้าสำหรับใครที่ต้องการให้ผมเปิดนะก็ inbox เข้ามาที่เพจได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างฮะเดี๋ยวเราไปดูกันกล่องนี้มันเป็นอะไรนี่เลยครับผมนี่เลยดูไม่ผิดฮะนักเตะ limited แต่เอามาขายซึ่งโดยปกติแล้วนักเตะ limited เนี่ยมันคือแบบว่าเราจะเปิดไม่ได้ใช่ปะหมายถึงอย่างโรนัลโญ่เงี้ยเราจะเปิดไม่ได้แล้วจากการ์ดธรรมดาแล้วบอกว่าจะได้โรนัลโญ่ไม่ได้แล้วแต่ทีนี้ฮะ จี เอ็ม เขาเอานักเตะ limited เข้ามาอยู่ในแพ็คนี้แล้วก็เอามาขายฮะเป็นแพ็คละหนึ่งร้อยบาทหรือว่าหมื่น cash โอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเอาสักสองนะสักสองแพ็คหนึ่งกริกแล้วก็อีกทีนึงสักสองแพ็คก็น่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์หรือว่าหนูทดลองให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วว่าการ์ดใบเนี้ยแม่งมีตัวอะไรเด็ดๆหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเรามาไล่ตั้งแต่ top สามร้อยกันเลยดีกว่าดูแล้วน่าจะไก่กานะฮะรัวๆไปเลยยังไงนี่ไง limited โอ้โหโอ้โหเมื่อกี้นายเจเดยองโอ้ limited โอ้ขอบคุณ จี เอ็ม ไอ้เหี้ยกูหาซื้อในตลาดก็ได้แบบเนี้ยโอ้โหมารัวๆเลยฮะมารัวๆกูรู้อยู่แล้วโอ้สลาตันอืมปีเช็คปีเตอร์เช็คโอ้โหเซนเติร์กยังไงหมดยังโอ้โหอืออีบาเมื่อกี้ลงทุนไปเท่าไหร่วะสองร้อยบาทใช่ไหมขอสักเอ่อสองร้อยบาทนี่ขอสักร้อย เอ็ม ไปเอาแบบขั้นต่ำเลยนะเพราะว่าแพ็คแพ็คสามร้อยมันหนึ่งร้อย เอ็ม ใช่ป่ะเงินเออเราขอร้อย เอ็ม แพ็คสองเราซื้อมาสองร้อยบาทไปดูกันต่อที่ top ร้อยเนาะรัวๆฮะด็อกบราโอ้โหเปรโลโอ้โหฟองริเบลี่โอ้โหเวสนีชไนเดอร์โอ้โหลูกามอดดิชโอ้โหลูกาโทนี่ก็มาว่ะเฮ้ยแต่แต่มันก็ราคาก็ได้นะแต่เดี๋ยวดูดูเรื่อยๆก่อนเฮ้ยแกมเบโซจูเลโอเซซ่าโรเบนอู
Uh-huh, this much. All the girls stomp your feet like this. Few times I've been around that.
อุ้ยโฮเซ่มาไงฮะเดี๋ยวอืมเฟอร์นันโดตอเรสโอ้โหโฮเซ่นี่มาไงฮะแสงม่วงเฉยผมนี่ไม่คาดคิดมาก่อนว่ามันจะมีแสงม่วงโผล่มาให้เราเห็นในแพ็คนี้นะโอ้โหเฮ้ยจะว่าไปมันก็ได้นะรู้ว่ารู้ว่าเปิดครั้งนี้ดวงดีวะโอเค top ร้อยรัวๆไปเลยโอ้โหเอโต้ฮะบวกสามคิมชินวุก เวสนีสปายสไนเปอร์ด็อกบา เฟโรใบสุดท้าย โอ้โห ทุยอีกการดูโกกุนเดอกัน โอเค เดี๋ยวเราไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไร รวบรวมดูว่าได้กี่ เอ็ม มา เดี๋ยวเรามานับกันเนาะ โอ้โห อยู่ราวๆประมาณ สองร้อยยี่สิบ เอ็ม ฮะ ก็นับว่าคุ้มอยู่นะ เพราะว่ามัน สองร้อย เอ็ม ใช่ไหม เนี่ย ก็เมื่อกี้ผมลงทุนไป สองหมื่น แคส หรือว่า สองร้อย บาทใช่ไหม ก็ถ้าเราลองเทียบอันเนี้ยมัน สาม สามหมื่น แคส ได้แค่ ร้อย เอ็ม แต่เมื่อกี้ผม สองหมื่น แคส ได้ไป สองร้อยยี่สิบ เอ็ม หักภาษีแล้วก็อาจจะเหลือ ร้อย กว่าๆ แต่อันนี้มันได้แค่ ร้อย เอ็ม เฮ้ย ก็เอาเรื่องอยู่นะ ได้อยู่ หรือว่าผมดวงดีเปิดได้ไอ้โคเซ่ ร้อย เอ็ม อันนั้นก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันก็ยังมีไอ้ตัวที่แบบเป็นตัวหลักแสนแฝงอยู่เหมือนกัน โอเคนะฮะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง คิดว่าคุ้มไหม หรือว่าใครเปิดได้ตัวอะไรนะฮะ ก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม และถ้าคลิปนี้นะฮะ เพื่อนๆคนไหนชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็ ใครที่ต้องการให้ผมเปิดนะ inbox เข้ามาที่เพจได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างฮะ ใต้คลิปเลย อย่าลืมฝากกดถูกใจด้วยเมื่อครบ หนึ่งหมื่น ซับเมื่อไหร่ เราจะ แจ้งกิจกรรมทางเพจทันทีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้ว